เขาหลวงจากเจ้าหน้าที่อุทยานวสองเปลี่ยน
วสองค่ะ
วสี่นี้พบนักท่องเที่ยวอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี เป็นเพศหญิงนะครับ ขาตกล่องสะพาน อาการเบื้องต้นเจ็บขานะครับ คาดว่าขาอาจจะหักวสองเปลี่ยน
สองแปดค่ะสักครู่จะแจ้งชุดกู้ภัยให้ทราบนะคะ ชุดกู้ภัยเขาหลวงว
สอง
หัวสองครับ
มีนักท่องเที่ยวขาเจ็บอยู่ที่บริเวณสะพานทางขึ้นยอดเขาค่ะ แจ้งชุดกู้ภัยตรวจสอบด้วยค่ะ
หัวสองหัวแปดครับ จะเข้าพื้นที่เวลานี้เลยครับ นักท่องเที่ยวขึ้นเขาหกล้มเกณฑ์ว่าน่าจะขาเจ็บอยู่ที่ทางขึ้นเขาเตรียมอุปกรณ์ไปเลยครับ
เจ้าที่อุทยานเขาหลวงวสอง
หนึ่งสองสาม อ่าการสไลด์ โอเคครับ
ไ
สาม